กินข้าวเหนียว
Actually,
เอามาให้เนี่ย
ไม่อร่อยเหรอ
เอาโอ้โหเขาซื้อปากเอามา I want to eat กินข้าวหมู ปิ้ง
I want some water.
Water, okay. You want some water? Okay, you have to. Again, please. Again, please. You say.
มันจำหน่ายเป็ดย่างเกลือ
หืมมาซื้อของแมคโครยังไม่ได้ซื้ออยู่หิวข้าวก็เลยแวะกินแมคโครเขาปรับรูปโฉมใหม่เปลี่ยนมุมอืมงานเขาบวันว้าวพริกขี้หนู
อืม
อืมเผ็ดคักอืมอืมข้าวเหนียวคนสงสัยสิห่อจักบาทอ่ะ
อืม
ห่อละสิบบาท
น้องอ่ะ
มันเจ็ดสิบบาท
อะไร
ข้าวเหนียว
สิบบาทนี่จ้ะ
ถ้าเป็นผู้กินคำใหญ่กินได้เยอะสามคำอสมอเช้านี่ก็หนาวอีก
อืม
มีบ่มีแดด
อืมไปเฮ็ดน้ำพริกกะปิแซ่บเลย
อืมแล้วเขาซื้อเต้าหู้ยี้มาทำ
อืมเนี่ยเฮ็ดน้ำพริกกะปิแซ่บเลยบัก
อืมอันนี้เป็นขยะ
บักพริกอัน
อันนี้เก็บ
มูนู
อืม
มันเผ็ด
สิบเอ็ด
มันเผ็ดแบบ
น้ำ
แซ่บ
เรียกหล่นนะนะ
ๆอืม
หล่นเต้าหู้ยี้ไปเฮ็ดเองกินเองเลย
ไป อืมว่า
คือเพิ่นนั่นก็แซ่บโพดมันก็แซ่บหลายกินบ่อิ่มเราให้กินเองมันจั่งสิอิ่มไม่หยังบ่ติว่ามันบ่แซ่บ
<laughs>
อะมันก็เลยสิอิ่มกินบ่หลายก็อิ่มซื้อเพิ่นมันต้องเสียเงินหลายเพิ่นจะแซ่บ Do you want Do you want some drink? Do you want some water? Okay, let's go.
Do you some พริก
อ่ะ Let's go.
ขี้หนู
ไป
ก็พริกขี้หนูไง
เอาผักมา ปลูกผักปลูกปลูกปลูกผักปลูกผักพริก
เฮ็ดน้ำพริกกะปิคักเลย
ปลูก
มันมันมัน
ปลูกผักพริกให้หน่อย อืม แล้วเราจะเอาไปใส่ ไปทำน้ำพริก
น้ำพริกกะปิอร่อย
เอ้ารถไฟฟ้าบ่มาวิขายรถไฟฟ้าบ่ เมาแต่นั่งกินเขามันคงสิไปแล้ว
สิบเม็ดนี่ก็หูหลูบแล้วไป
ไป Let's go อืม มาแบบใส่ชุดนอนมาพอดี มันหนาวเนาะ <laughs> มันหนาวเบิ่งถ่ายบรรยากาศอัน หน้าแมคโคร ปรับโฉมใหม่ มันมีร้านอัน ร้านซาลาเปาร้านโปรดเฮานี่ที่มันแซ่บๆอยู่เนี่ย เพิ่นปรับสถานที่แล้วเพิ่นคือสิบ่ได้ขายนี่เพิ่นไปขายไสบ่
ไอจีกับกล้วยไง
ซาลาเปาเพิ่นแซ่บไส้มันหลาย
โอ้ยไง
What
ซาลาเปา
ไหน เอา โอ้เดี๋ยวกลับออกมาฉันจะไปซื้อเพิ่น เขาก็แนมหาซาลาเปาร้านเพิ่นอยู่หาจั่งใดก็ว่าเพิ่นย้ายไปทางใด อืมอยู่แอบอยู่หม้องนี้เองบ่ป๊าป๊าซื้อน้ำให้พี่จีหน่อยพี่จีอยากกินน้ำ
นั่นละตา
อ้าว ตังค์ก็บ่มีบ่เนี่ย
ใช้น้ำ
ก็ต้องซื้อร้านซาลาเปาอ่ะร้านซาลาเปามีน้ำอยู่ เอามาแค่ขวดเดียวพอนะเอาร้านซาลาเปาอ่ะมีน้ำ เอ๊ะ what are what are you doing What yeah
เขากินเขากินขนมกรอบๆอยู่ แต่เขาตัด
อ้าว อันนี้ตัดเล็บลงใส่ยา รักที่ เลย ช่วงนี้มาเสาร์คนบ่ค่อยหลายแต่ถ้ารอบ เที่ยงรอบบ่ายไปแล้วโว้ยบ่มีฮอดหม้องจอดรถ หรือว่าช่วงนี้เงินเดือนยังบ่ออกคนก็บ่ค่อยมาปานใด อันนี้สิมื้อซื้อของไว้สิเมืออุบล อ้ายรถไฟพี่น้องรถไฟโอ้ เนี่ยรถไฟสายสีเหลืองลาดพร้าวสำโรง มันก็ผ่านหม้องนี้ อืม เห็นไหม ลอยอยู่เทิงอากาศให้ก็นอน อืม อืมไปแล้วไปแล้ว อืม รถไฟ ไปเขาขับไปซื้อของกัน ไปกันจ้ะ ไปซื้อของ สิเบิดพอดีเพิ่น ซื้อไปทำบุญ